ก็ขอขอบคุณคุณเกรียงศักดิ์ที่ได้แนะนำธุรกิจดีๆให้กับปูนะคะ ก็คือตอนแรกที่ปูเห็น มันมีคำหนึ่งที่รู้สึกสะดุดตามากก็คือ Business Worldwide ซึ่งเราจะเป็นคนที่ชอบในการทำ Marketing หรือว่าทำธุรกิจในงานออนไลน์อยู่แล้ว จุดแรกที่ปูมองก็คือปูมองที่บริษัทเราก็เข้ามาศึกษา สินค้าแล้วก็ สินค้าที่บริษัทนำมาทำในระบบของ Network ซึ่งปูก็ชอบว่าสินค้าที่เราเอามาทำเนี่ยมันเป็นสินค้าใน ที่มีความจำเป็นจริงคือ real demand เราไม่ได้ไป บังคับให้ใครมาลงทุนกับเรา ซึ่งหน้าที่ของเราง่ายๆก็คือมีการซื้อกินซื้อใช้แล้วก็แนะนำบอกต่อ ซึ่งมุมมองของปูจะมองว่า KNET จะเป็นธุรกิจที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เพราะว่าเราสมัครเข้ามาเราก็จะเป็นเจ้าของร้านค้าของเราเอง ซึ่งในการขยายธุรกิจของเราก็ง่ายๆก็คือมีการแนะนำบอกต่อ ปูเชื่อว่าหลายๆคนในประเทศไทยยังไม่ค่อยมีคนรู้จักบริษัท KNET มากนัก เพราะว่ามันติดตรงที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปชวนใครหรือว่าเรายังศึกษาระบบยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ ก็ไม่กล้าที่จะไปชวนคน แรกๆที่ปูทำก็ ปูเข้ามาก็ไม่นานก็ประมาณ100 วันพอดีนะคะ ก็ เราก็เริ่มต้นที่ตัวเองก่อน มีการซื้อกินซื้อใช้แล้วก็ทดลองใช้สินค้าหลายๆตัว แล้วก็รู้สึกว่าสินค้าเราคุณภาพเกรด A จริงๆ แล้วก็สินค้าเราก็จับต้องได้ คือคนทั่วไปก็สามารถใช้ได้ มันไม่ได้แพงเวอร์ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราสามารถสะสมคะแนน ซึ่งไม่จำเป็นต้อง ขึ้นตำแหน่งเลย ถ้าคนยังมีรายได้น้อยๆเราก็สามารถสะสมคะแนนรักษาแต้มไว้ เมื่อสิทธิ์เราถึงตามขั้นของกลุ่ม3กลุ่มของบริษัทที่แพลนไว้ เราก็สามารถขยายองค์กรได้ ซึ่งจุด ที่ปูมองเนี่ยมันจะเป็นจุดเล็กๆ ที่เรามองไปทีละ step สำหรับมองเผื่อคนรอบข้างที่เขาอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวสินค้า ปูก็มองว่าแนะนำซื้อกินซื้อใช้ไป ก็มีการขยายองค์กรทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหมด เพราะว่าปูจะชอบในระบบของ KNET ก็คือ KNET มีการรองรับแบบ full option เลย ก็คือมีการ สามารถโชว์รูปเลยอาจารย์ <laughs> มีการ สั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ ก็คือเราสามารถนั่งอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เลือกสินค้าทางเว็บไซต์ สั่งจ่ายผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วก็รอรับของที่บ้านได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากสำหรับคนที่อยู่ในสังคมออนไลน์ ซึ่งทุกวันนี้ปูเชื่อว่าในอนาคตอีก 3-4 ปีข้างหน้า ทุกคนจะรู้จักสหกรณ์ออนไลน์ KNET เทคโนโลยีเราแน่นอน เพราะว่า คือ KNET เราเนี่ยรองรับในระบบของ ออนไลน์ 100% แน่นอน แล้วก็การขยายองค์กรก็ค่อนข้างง่าย ถ้าเรามองในรูปที่บริษัท KNET สร้างเพื่อรองรับองค์กรเราอยู่นั้น ก็คือเราสามารถเผยแพร่องค์กรทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เลย ซึ่งอย่างที่ปู ทำ เข้ามาลุยแค่ 3 เดือนในเครือข่ายของ KNET นะคะ ก็มี การเผยแพร่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก Twitter Facebook อีกหลายๆตัวด้วย ก็มีคนมา follow ในFacebook เราเนี่ยประมาณ เกือบ 6,000 คนแล้วอะค่ะ ซึ่งปูมองว่ามันมหัศจรรย์มาก ถึงแม้ว่าองค์กรเราจะยังไม่ได้เติบโตถึง 5,000 คน แต่เราเชื่อว่ามันมีคนที่สนใจในการทำธุรกิจแบบนี้อีกเยอะมาก แต่หนึ่งเราต้องสร้างความมั่นใจให้เขาเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวสินค้าแล้วก็ความมั่นคงของบริษัทเรา อย่าง KNET ปูเชื่อว่าความมั่นคงมันจะขึ้นอยู่กับ ที่มุมมองของบริษัท คือ บริษัทเราเพิ่งเปิดก็จริง แต่ว่ามุมมองของบริษัทคือการนำเอาสินค้าที่มีการ ใช้จริงในชีวิตประจำวันมาทำการตลาด ซึ่งมันมีแต่ได้กับได้เราไม่มีเสียเลย แม้เราจะไปชวนคนเข้ามาในองค์กรเรา คนข้างล่างเราเขาก็ happy ที่จะซื้อของ เพราะว่าทุกคนต้องกินต้องใช้แน่นอนกับของใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเราซื้อแล้วเรามีรายได้ด้วย แล้วเราได้ใช้ของที่มีคุณภาพ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไป เดินทางไปซื้อบริการส่งให้ถึงที่ อันนี้มันสะดวกมากเลยค่ะ ซึ่ง การมองของปูเชื่อว่า KNET เรามีความมั่นคงแน่นอน แต่ตอนนี้คือมัน ในมุมมองของปูก็ยังไม่ได้คาดหวังว่า ความสำเร็จเรา มันอยู่ข้างหน้าแน่นอน แต่ถ้าเรายังไม่ท้อเราเดินหน้าต่อไป ความสำเร็จก็จะมา ซึ่งในสายงานทุกๆสายงานที่ปูแนะนำเข้ามาก็มีทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยด้วย อย่างที่สารนครปฐมนี่ก็ ปูเป็นคนแนะนำซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันเลยแต่เราก็มารู้จักกันในสังคมออนไลน์แล้วก็ให้ความสนิทสนมเราสามารถ สร้างความมั่นใจแล้วก็สร้าง มิตรภาพที่ดีในองค์กรที่เป็นโซเชียลได้ในอนาคตแน่นอนนะคะ ซึ่ง ถ้าให้ ปูมองปูก็ว่า KNET เป็นบริษัทที่ดีที่สุดแล้วณตอนนี้ค่ะ ก็ขอบคุณคุณเกรียงศักดิ์อีกครั้งแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ปิยะที่ให้โอกาสดีๆให้ปูมาได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็ เหมือนกับเรามีความมั่นใจที่จะสร้างองค์กรเราต่อไปด้วยอย่างน้อยเราก็พิสูจน์ได้แล้วว่ารายได้มันมีจริงแล้วก็สินค้าเราดีจริงแผนการตลาดเราก็ มั่นคงจริงๆระบบการทำงานของเราก็ง่ายมากก็คือผู้นำสร้างไว้ให้เราแล้วเราก็แค่เดินตามก้าวของผู้นำนั่นแหละเดินไปตาม step ที่สร้างไว้แล้วถ้าเราสร้างคนทุกคนให้เหมือนกันกับเราเดินตามก้าวกันไปเรื่อยๆองค์กรข้างล่างไม่ต้องคิดหรอกค่ะมันจะมาเองโดยอัตโนมัติแล้วก็รายได้อิสรภาพทางการเงินมันก็จะมาเองค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะ